สวัสดีครับผม ตอนนี้มาตามเลขของแม่ใบเนาะครับเนาะ มากับแม่หมูพาโชค มานำกัน มาตามเลขแม่ใบฝันแม่นนำกันเนาะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันเนาะครับเนาะ เป็นแนวทาง มื้อนี้ก็วันที่ 13 แล้วเนาะครับเนาะ
แต่ว่าสอง
หึ
ฝัน
เอาพันได้ลงวะ พันได้ลงวะ
ฝันมาเสียเจ็ดสองนี่ไปฝันมาเป็น 11 แต่ช่วยหัว เขาถอกแล้วเป็น 11 เขามันถอกแล้ว ย้อนเบ็ดคันเข้าไปบ่ ย้อนลงไปปลาคอจะมีขาด
อืม
นะ เบ็ดคันลุกขึ้นมา โอ้ย ปลาคอแม่งตาบอดบ่มากินเบ็ดกูว่าซั่น เอ้ย บ่อย ขึ้นนี่ฟัง มันบ่ออกตัวเก่าบ่ บ่จะมาบอกว่าเลขตัวเก่าอีกเนาะ ที่เป็ดเบ็ดคันน่ะ ก็ไปเบิ่งในตำรา มีแต่ 17 กับ
มีแต่ 17 กับ 18
บ้านนี้ช่วงนี้ก็สิมีเนาะ ฝันเด้บัดนี้ 45 มาเสี่ยง แต่ความก็สิได้ 45 เที่ยว แต่ว่าฝันมาในเห็นนะ ว่าหันมันในทั้งล่างทั้งบนเด้ เพราะว่าเขาเด็กน้อยมาหันสองคน เอามาลงกะละมังเดียวกัน
อืม
ผู้เฒ่าผู้ดำดำ เอาเด็กน้อยมานะ เอาแล้วอันกะละมังทำนี่ล่ะ เอามาลงอาบน้ำนำกันสองคน ผู้ชายบ่นุ่งเสื้อเด้ เอามาให้ เขาเลยว่าอั่น อีกแล้วเรียกเจ้าเก้าหนึ่งมัน
อืม
เออ มาหนึ่ง
มาเป็นสอง
72 27 เนาะ
มาเป็น 29
จังได๋จังมาซั่น บัดนี้จังได๋มาฝันจังซี่ล่ะ บ่เจอแต่เป็นแนวทางเนาะ
จ้า
เออ
น้อยบักนี้ตั้งมันมาฝันอยู่ฝันกินนะ
<laughs>
ฝันบ้านในหลวงรอ 10แม่ มาจังได๋ ตั้งโฮมไปนั่งล้านนั่งคนมาไปนั่งอยู่เตียง มาข่อยมักเจ้า มามักจังได๋ เดี๋ยวว่าเมียเจ้าตายตายเมียหลายเดียว
อืม
บ่มัก บ่มักก็ซ่าง ข่อยสิมักเจ้าว่านี้ เอาเด็กน้อยมาแลก เด็กน้อยผู้หนึ่งยืนอยู่ข้างก็ยืนเป็นน่ะ
เด็กน้อย
เด็กน้อยยืนจังร้องอยู่ เด็กน้อยมันนั่ง บ่ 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 หนี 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 ข่อยบ่มักเจ้า บ่มัก ข่อยบ่มัก บ่มักก็สิมัก จ่อมา จ่อมา ข่อยนั่งอยู่เตียงพี่เจ้ามา
เออ
จ่อเข้าไปยับไป หนีแล้วบ่ยับหนี ข่อยตำกล้วยเจ้าเฮ็ดมัน
อืม
นั่งนี่ตำปึ๊บเข้าไป ตำกล้วย
มันรอดสุดเลย
กล้วยแม่เนี่ยมันกล้วยน้อยว่ะ บ่คือเป็นนายหลวงเด้ บ่คือกันกับเฮาธรรมดา
จะกินนมบ่
จังใดจังว่าตำนะ ตำกล้วย กล้วยยังบ่น้อยเลย ซ้ำกล้วยตีนนี่น่ะ ไม่หลวงแม่หัวว่าซั่นแก่เขาฟัง เหมือนว่าตีไอ้เจ้าว่า เป็นเก้าก็สร้างแล้วซื้อ15ดอก
อ๋อ
กำเข้าไป มันเป็นข้อยข้อยซ้ำนี่แม่บ่ใหญ่เด้
ซื้อ 15
เออ
เพิ่นว่าข้อยยังมาน้อยแท้เพิ่นว่าห้องใส่เพิ่น
เออ
ห้องใส่เพิ่นเด้บ่ย่านที่จัง
เออ
ตั้งจักอยู่ว่าโลดอันราชการที่10มา มาฝันเสียแล้วหัวขนเนี่ย บัดนี้เลยว่ามือมันพามืออย่างเด้เอาสูบมาจุดเอาจุดบางหันมันกับเขาเนี่ยมันไปเขาเป็น39มันบ่ว่า29ไปจุดอยู่วัดได้ก็ไปจุดไว้วัดกู บัดนี้มื้อนี้คุณค่าบัดนี้จุดในห้องห้องพาด้วยบัดนี้ เอาเด็กหน่อยถูกมาให้ได้จุด ได้จุดก็มึงอยู่มันพาไปสั่น แต่ของก็เว้าเอาแล้วเนาะจมปากจมหัวเว้าเอา อันนั้น <coughs> อันมันจะออกใจคือวันที่16นี่อันมันออกมาจุ่มๆเด้อหลวงปู่เอ้ยคือว่าหลวงปู่วัดผู้แก้วมันจะศักดิ์สิทธิ์เนาะ บ่ไปเมื่อการจมปากจมหัว บางเก็บหาที่ได้เข้าไปเบิ่งเด็กหูเธอเลยอยู่ วันหนึ่ง วันนี้ความเจ้าของมักก็เลยบอกปากว่า วันนี้ให้มันเป็นเกียรติเด้อปู่ถ้าว่าเป็นเกียรติก็ให้มันเป็นหาเพราะว่ามักเกียรติหา
อ๋อ
มักเกียรติหา
อันงวดนี้เห็นบ่
เออเข้าไปวันพระมื้อนั้นนะ บัดนี้ก็เว้าแล้วก็ออกมาพอเห็นศูนย์จุดเดียวเนาะ โอ้ยคัน มันสิคือลูกหลานมักอยู่ไทยมันออกมาตรงลูกหลานมักเด้อคันบ่เป็นเกียรติก็เป็นหาเด้อต่อมา เฮาจมเบาบ่ โดนที่หาที่เขาไปเจ็ดเธอเลยโย
อืม
เขามาบัดนี้ให้เป็นหาเด้อ
เออ
บอก
เออ
เขาบอกนะว่าเขามาบรรลุเป็นหาเด้อ
อืม
ลูกหลานมักเลยว่า ต่อไปเป็นรุ่นเธอหรือเลขหาเอ้า
โอ้
จะมาจำแตงเอาที่นี่
เออ
ปาดปานแตงตัวนี้
บัดนี้
ปาดเลขขึ้นไหม
บัดนี้เท่าไหร่
ตัวใด
ปาด
75บ่
ศูนย์
กระสุน
เอาอันทางใต้มันสิเป็นอันหารบ่570อันนี้เรื่องมาก
เป็น075
เอองวดบ่หนึ่งอันบ่งวดนี้
งวดนี้ งวดนี้
มือวันพา
เพิ่นไปจุดมือวันพาดแหม
เขาก็บอกจมปากจมคอเอานะจุดมือนั้นมันได้839
เออ
มันบอก29เนาะ
อืม
บ่ได้บ่ได้มันคือบ่ได้คันบ่ได้เนาะเพราะว่าวาสนาเฮาไว้ว่าหันก็ซื้อหลายโพดปล่อยมาฟังกันอ่านในตำรามันเกินเจ้าของ คันมันถือมันได้40,000พุ่นน่ะมันแค่10,000มันสิได้อยู่ จังได๋มาร้อยว่า17กับ29 ลูกชายว่าไงแม่จะบอกว่าซื้ออีหยังพุ่นน่ะเจ้าบอกซื้อ17 17ความจะออกก็เจ้า หลายเขา
เนาะแต่มันบางงวดมันเนาะซื้อว่า
เป็นสั่นเลยเนี่ยจังไงว่าไปอันนี้จำได้ก็มันก็เป็น17เนาะไป17ได้ปลาคอตัวเดียว
อืม
เลยความเป็นอย่างไร
อยู่ในตำราก็ได้17แต่บ่ซื้อ
อืม
เพราะว่ามันออก
มันออกแล้ว
ออกมาเนาะ
เขาก็ถือกันเด็ก17เนาะรอบนี้สิมา17อีกไผสิคิดว่ามันสิมาบ่เฮาบอกกันนี่นี่เงิน
อืมแม่นอยู่
บัดนี้คือรุ่นมือเลขจะออกได้บัดนี้จังคักก็เก่าบัดนี้เขาบอกว่าเลขอยู่นำหมู่เจ้าเด้อวางสิได้ความฝันเนาะหมู่ไสเนาะแล้วคือพ่ออีมันจุดถูกมันจุดถูกมันสิได้ทุกงวดอีบัดนี้ตื่นน้ำจะมามือเลขออกขี่จักรยานนี่ล่ะลองหามันได้บัดนี้แต่ละจุ้ยผู้กิมไปแต่กูจะมาฝันเห็นมันคักแน่แต่ว่าซั่นอันได้ไว้พะนะได้แล้วพะนะว่าได้ตัวเลยนะนางว่าซั่นอันได้517พะนะ
ครับ
517สร้างกูชื่อเด้อนั่นไปกันเฮาสิบ่ได้
ครับ
20,000
หานี่
ก็ฝันเกี่ยวเขาอันนี้ฝันเกี่ยวเขาขี่รถได้ไปหา
ครับยังว่าเราฝันแม่นยังว่าเขาฮอดสามตัว
แม่เด้อแม่ใบได้อัน517นะเขาว่าให้สองตัวเลขมันตรงกับเลขเขาจะอันจะลาข่อยซื้อไว้ก่อนข่อยเลยได้สามตัวมันว่า
เออได้ฮอดสามตัว
ได้หัวว่าก็บ่มาคักเนาะ17มานะถ้าไปถึงแล้วเนาะ17ตั้งหันมันบ่ออก
อืมก็ออก17อีก
ก็ฝันได้อยู่เด้อแต่ว่าเขาเอาเด็กหน่อยมาให้ลงกันมั่งลงเดี๋ยวผู้เฒ่าผู้ดำดำนี่ไงแต่ล่ะเอาเด็กหน่อยเอาลงน้ำกันนี่ล่ะพูดตีไป11พูด91
91
แม่นเด็กน้อยสองคน
เด็กน้อยสองคนตีเป็น91
แม่ก็คือว่ามันสิเป็น29เนาะพ่อใหญ่กับผู้ใหญ่คักผู้บาดดำๆเจ้าเฮาบ่จักแก่เสียจ้ะเราบ่ได้คือว่าเฮาบ่ได้ดอกเฮาบ่มีวาสนาบ่ต่ำอีหลีคือสิบ่ได้นะแต่ว่ารอบนี้จะว่ามัก15
มัก
15ก็คักผู้ใดว่าอีหยังก็ว่ากูกำกล้วยคักปานนี้ว่ากำกล้วยได้หลวงเนาะ
<laughs>
นี่หัว
915
ฝันอยู่ฝันกินฝันกินแม่งที่กูไม่กลัวอยู่
อืมกับอันนั่นแหละกับเลขธูปเนาะ
อันนี้ถูกนักบ่คักเลยมาถูกคักอย่างเงี้ยฝันมาสร้างใหม่แล้วก็ไปแล้ว
ก็คืนอีกต้องทา15
อันที่บ้างซั่นแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นถือว่าหาเงินเนาะ
ครับ
ที่เรียกว่ามาหาห้องนะนะว่าอันว่าแหละมึงได้เลขอยู่ที่แต่ว่ามันบ่ถึงมันลงถึงแต้มลงแต้มมันว่างวดนี้มันซื้อไป เลยแก้ความฝันให้ฟังว่าได้กำไว้ได้บ่ เพิ่นว่าที่ไหนลงถือก็บอกนะ เพิ่นว่าไปซื้อเด้อ ไปซื้อคนเดียว
นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขของแม่ใบเนาะครับเนาะ อันนี้เลขเพิ่นฝันนะครับเด้อ 15 เลขฝัน เลขเพิ่นฝัน เพิ่นก็ฝันแม่นดีเนาะครับเนาะ ฝันดี ฝันเข้าคู่งวดเนาะครับเนาะ ถ้าเพิ่นตีบ่ถืกงวดมื้อนึง งวดมื้อนึงเพิ่นให้ก็ เพิ่นก็ให้ 72 กับ 19 เนาะครับท่านผู้ชม อันนี้เลขธูปเพิ่นไปจุดอยู่อันหน้าพระประธานเนาะครับเนาะ เลขธูปแม่ใบเด้อครับเด้อ 075 เนาะครับเนาะ ตัดเลนก็ 75 57 ก็ได้นะครับเด้อ 50 05 ก็ได้เนาะครับเนาะ 70 07 ก็ได้เนาะครับเนาะ มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้นะครับเด้อ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเนาะครับ การเสี่ยงซื้อความเสี่ยงมันหลายเนาะครับเนาะ ต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้มันจั่งแน่นอนเนาะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ